ทำไมกกนผู้หญิงชอบขาดเป็นรู สาวๆบางคนน่าจะเคยมีปัญหากกนขาดเป็นรูตรงเป้ากันนะ แล้วสงสัยกันไหมว่าทำไมมันจะต้องขาดตรงนั้นด้วยวะ ตรงอื่นก็ปกติดี เออ งงกับมันไหมล่ะ เรื่องนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง หนึ่ง ปกติในช่องคลอดของสาวๆนั้นจะมีค่า เอช พี สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า ซึ่งจะเป็นกรดอ่อนๆ เพื่อรักษาจุลินทรีย์ดีๆ ในช่องคลอดเอาไว้ และจัดการกับแบคทีเรียตัวร้ายๆ ไม่ให้ทำอันตรายกับช่องคลอดของเราได้ ซึ่งถ้ากกนสัมผัสกับกรดในช่องคลอดบ่อยๆ ก็จะทำให้เป้ากกนเปื่อยและขาดได้นั่นเอง สอง ในช่วงที่สาวๆ มีอาการตกขาว ค่าความเป็นกรดในช่องคลอดก็จะเปลี่ยนแปลง หากตกขาวนั้นมาสัมผัสกับกกนก็จะทำให้เปื่อย ขาด และเป็นคราบได้ง่ายเช่นกัน สาม ตรงเป้ากกนจะเป็นแหล่งสะสมของคราบต่างๆ ซึ่งอาจหลอกล่อให้แมลงอย่างเช่น มด ไร หรือแมลงสาบมากัดกินตรงเป้าให้ขาดเป็นรูได้เหมือนกัน ดังนั้นการจะดูแลให้กกนของเราไม่ขาดง่าย ก็มีข้อสำคัญที่เราต้องใส่ใจตามนี้ อย่างแรกเลยก็คือต้องใส่ใจจุดซ่อนเร้นของตัวเอง เพื่อให้กรดในช่องคลอดไม่เสียสมดุล จึงควรล้างทำความสะอาดจุดนั้นด้วยน้ำและสบู่ แค่ภายนอกเท่านั้นนะ อย่าล้วง อย่าคว้าน หรือบางคนเนี่ยถึงกับฉีดน้ำอัดแรงๆเข้าไป เฮ้ยแบบนั้นก็ห้ามทำเลยนะ เพราะจะทำให้ค่า พี เอช ในช่องคลอดเสียสมดุล นอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของน้องสาวแล้ว ก็จะเพิ่มโอกาสที่กกนจะเป้าขาดได้เร็วมากขึ้นด้วย กระจุยกระจายเลยล่ะทีนี้ และถ้ากกนเกิดคราบเปื้อนจากสิ่งต่างๆอย่างเช่น คราบตกขาว คราบประจำเดือน ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นาน ต้องรีบซักเลยทีเดียว บางคนโยนตุบลงในตะกร้าทิ้งไว้แบบนั้นก็ไม่ได้นะ การปล่อยกกนที่เปื้อนทิ้งไว้แบบนี้ นอกจากจะขจัดคราบได้ยากแล้ว ยังเป็นตัวล่อให้แมลงมากัดกินเนื้อผ้าได้ด้วย จึงควรซักกกนที่เปื้อนโดยทันที และแนะนำว่าควรซักอย่างเบามือด้วยล่ะ เพราะการบดขยี้ตรงเป้าแรงเกินไป ก็อาจจะทำให้เนื้อผ้าตรงเป้าเปื่อยได้เร็วเช่นกัน เอาล่ะ พอรู้วิธีแล้วก็ดูแลเป้ากกนให้ดีด้วยนะครับ